การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในคณะรัฐมนตรีของนายอนุทินชาญวีรกุล หรือที่เรียกว่า คณะรัฐมนตรีอนุทินหนึ่งซึ่งได้สร้างความสนใจและความกังวลให้กับหลายคนแต่สิ่งที่น่าสนใจคือการที่มีข้อติดขัดบางประการในรายชื่อคณะรัฐมนตรีที่ยื่นทูลเกล้าขึ้นไปซึ่งอาจทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนรายชื่อคณะรัฐมนตรีบางตำแหน่งอีกครั้งแต่สิ่งนี้ก็ทำให้เราต้องคิดถึงคุณสมบัติของรัฐมนตรีและวิธีการที่พวกเขาจะได้รับการแต่งตั้งแต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะคาดเดาได้ว่าใครจะอยู่ในคณะรัฐมนตรีและใครจะไม่อยู่และนี่คือสิ่งที่ทำให้ เราต้องติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคตและเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลและประเทศชาติในอนาคตและเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการต่อสู้และความขัดแย้งระหว่างผู้ที่มีอำนาจและอิทธิพลในการเมืองและเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าสิ่งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไปและเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคตและเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลและประเทศชาติ ในอนาคตและเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการต่อสู้และความขัดแย้งระหว่างผู้ที่มีอำนาจและอิทธิพลในการเมือง และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าสิ่งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไปและเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคตและเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลและประเทศชาติในอนาคตและเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการต่อสู้และความขัดแย้งระหว่างผู้ที่มีอำนาจและอิทธิพลในการเมือง และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าสิ่งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไปและเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคตและเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลและประเทศชาติในอนาคตและเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการต่อสู้ และความขัดแย้งระหว่างผู้ที่มีอำนาจ และอิทธิพลในการเมือง และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าสิ่งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไปแล เพราะเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคตและเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลและประเทศชาติในอนาคตและเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการต่อสู้และความขัดแย้งระหว่างผู้ที่มีอำนาจและอิทธิพลในการเมืองและเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าสิ่งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไปและเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคตและเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้ง นี้อาจจะมีผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลและประเทศชาติ ในอนาคต และเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการต่อสู้ และความขัดแย้งระหว่างผู้ที่มีอำนาจ และอิทธิพลในการเมือง และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าสิ่งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไป และเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคต และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลและประเทศชาติ ในอนาคต และเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการต่อสู้ และความขัดแย้งระหว่างผู้ที่มีอำนาจและอิทธิพลในการเมือง และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าสิ่งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไป และเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคต และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลและประเทศชาติในอนาคตและเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการต่อสู้ และความขัดแย้งระหว่างผู้ที่มีอำนาจ และอิทธิพลในการเมือง และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าสิ่งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไป และเราก็ไม่ สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคต และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลและประเทศชาติ ในอนาคต และเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการต่อสู้ และความขัดแย้งระหว่างผู้ที่มีอำนาจและอิทธิพลในการเมือง และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าสิ่งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไป และเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคต และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะ มีผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลและประเทศชาติ ในอนาคต และเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการต่อสู้ และความขัดแย้งระหว่างผู้ที่มีอำนาจ และอิทธิพลในการเมือง และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าสิ่งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไป และเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ในอนาคตและเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลและประเทศชาติ ในอนาคต และเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการต่อสู้ และความขัดแย้งระหว่างผู้ที่ มีอำนาจและอิทธิพลในการเมือง และเราก็ไม่สามารถลืมได้ว่าสิ่งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไป และเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคตและ